Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันสงกรานต์ก็หลาย ๆ คนอาจจะเดินทางอยู่นะคะ ใครที่เดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะ วันนี้อย่างที่บอกเราจะมาเล่นเกมกันนั่นเองเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาแนะนำตัวเพื่อนๆก่อนนะคะวันนี้มีเพื่อนใหม่ในคนด้วย ปกตินี่น่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะมา
วันนี้สาวๆ วันนี้ก็มีเพิ่มอีกหนึ่งสาวใช่ไหมคะ
เอ้ย
ใช่ค่ะ
เต็มก็ มาเริ่มจากฝั่งนู้นแล้วกัน มาแนะนำตัวเลยอีกรอบ
ชื่อเกดค่ะ
โห
ชื่อแพทแพทค่ะ
ชื่อกายครับ
ไม่ขาดแล้วเหรอ ก็อ่ะ
กินค่ะ
นิกกี้ค่ะ
เห็นเรามาแบบเปิดหน้ากากกันแบบนี้นะคะ เราผ่านการตรวจมาตรฐาน ATK กันมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
งดดราม่า
ก็เดี๋ยวเราไปฟังกติกาเกมวันนี้ที่เราจะเล่นกันค่ะ
ฝั่งซ้ายนี่เป็น A นะเส้นนี้เป็นตัวแบ่งนะคะนะเส้นนี้เป็นตัวแบ่ง
ฮะ
ด้านซ้ายเป็นตัว A B B คือด้านขวานี้นะครับ เลือกแล้วให้นั่งลง นั่งแล้วเปลี่ยนไม่ได้ โอเคไหม คนตอบถูกรอด คนตอบผิดแป้งและน้ำลง เคลียร์ไหม
แล้วถ้าตอบถูกหมดนะครับ
ตอบถูกหมดแม่แอนโดน
ไม่กลัว พร้อมหรือยังคะ
อย่าลืมนะ5วิปุ๊บเลือกซ้ายและขวานะ A คือด้านนี้นะ B คือด้านนี้นะนั่งลงนะ
เดี๋ยวพ่อเอ็นเป็นคนนับนะ
เดี๋ยวนะ10 วิไม่ใช่เหรอตอนแรกที่ 5
5วิ 5วิคิดได้ไม่ได้อ่ะ
คำถามแรกนะคะ สมควรเป็นน้องของสมพงษ์แต่เป็นเพื่อนของสมชาย สมชายมีน้องชื่อสมหญิง แต่สมหญิงแต่งงานกับสมพงษ์ถามว่าใครเป็นเพื่อนกัน A สมชายกับสมพงษ์ B สมควรกับสมชาย
1 2 3 4 5นั่งแล้วนั่งแล้ว เดี๋ยวเฉลย
อันนี้คือถูกแล้วอันนี้คือถูกแล้วนะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B ถูกต้อง
พอแล้วพอแล้วไป
ไหน
เดี๋ยวเมื่อกี้ฟังคำถามทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน ข้อที่2ตั้งใจดีๆอ่ะยืน
ยังไม่จบยังไม่จบ
พร้อมนะพร้อมนะ
โอ้ยลงมา เขียวชอบเรียนเลข แดงชอบเรียนวิทยาศาสตร์ แต่สอบตกพละ ขาวชอบเรียนพละ แต่ไม่ชอบเรียนเลข ดำชอบเขียว แต่เขียวไม่ชอบดำ ถามว่าใครสอบตกพละ A ขาว B แดง
1 2 3 4 5นั่งลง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 เฉลยก็คือ กูโดนแน่ เอาเลย รอเอาเลยเลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
บอกว่าโดนนะ
แดง
B แดง
เบียร์แดงโดน ได้กัน
เอาล้วง
อะไร ได้แล้วเนี่ย แรงสุด
แป้แขนแป้แขนแป้แขน
แพทแพทแพทไปแขนไปแขน
ไปแขนไปแขน
ไปแขนยังไม่ได้ไปเลย
เอ้ย
รอบหน้าเอแน่นอนหนูรับประกัน หนูรับประกันรอบหน้าเอแน่นอน
เอาว่ากันเหมือนกัน
ไม่เห็นเลย รอบหน้าเอหนูรับประกันเอ
พี่ยกขึ้นมาให้หน่อย
นี่เดี๋ยวคำถามข้อต่อไปเป็นคณิตศาสตร์นิดหนึ่งใครคำนวณ บวกลบบวกลบง่ายๆบวกลบคูณหาร
อ่ะข้อที่3พร้อมกันไหมคะ
ไม่
ทำไมมันไม่พร้อมสักข้อหนึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวสกายยังแห้งอยู่เลยนะ
ที่แน่ๆสกายมือนี่แบบพร้อมมาก อ่ะโอเคข้อ3นะคะฟังดีๆรอบนี้ใครเก่งเลขนี่ตอบ
ได้เปรียบได้เปรียบอ่ะ
เริ่มนะคะบนเรือมีคนอยู่4คนแต่ละคนมีเงินอยู่คนละ150บาทมี2คนที่มีปืนส่วนอีก2คนมีเบ็ดตกปลาปืนขายได้กระบอกละ 5,000 บาทเบ็ดขายได้อันละ500บาทถามว่าถ้าขายของทุกอย่างที่มีรวมเงินบนเรือได้ทั้งหมดกี่บาท A 11,600 บาท B 13,800 บาท
1 2 3 4 5ต้องนั่งแล้ว
อยู่ข้างหน้ากันแน่
ฮะคำตอบที่ถูกต้องขอให้เป็น B เหรอ เดี๋ยวนี่คำนวณจริงๆป่ะนี่คำนวณมีใครคำนวณจริง
พี่แต่ถ้าเกิดตอบเป็น A พี่แอนโดนนะ
ไปยืนตรงนี้ ยืนรอไว้
ทำไมมันต้องเป็นฉันล่ะ จะบอกว่า
เอากระดาษมาวางก่อน
มาม่าเป็นคนดวงดี
ไม่มาม่ารู้คำตอบอยู่แล้ว
และมีคำตอบอยู่ในมือด้วย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
A ถูกต้องอะไร เดี๋ยวมาเกี่ยวอะไรเดี๋ยวไม่ใช่เอคนเดียวหรอ ไกล ร้องไห้เลย เล่นกันนะโอ้ เบบี้เกนตกใจเบบี้เกนตกใจ อ่ะโอเคเริ่มข้อที่4เลยดีกว่า
โอเค
เหลืออีก2ข้อนะฮะ
ดูใบโพยเน่า
เดี๋ยวทำไมป๊าป๊าถึงต้องเปียกด้วยเนี่ยยังงงอยู่อ่ะ
มานีชอบไปกินส้มตำที่ร้านของป้าติ๋มร้านป้าติ๋มทำปลาเผาอร่อยแต่กลับขายปลาร้าได้ดีกว่ามานีไม่ชอบกินเนื้อแต่ถ้าเป็นหมูกระทะมานีจะชวนชูใจไปกินด้วยแต่ชูใจกับมานะรู้ว่าร้านข้างๆป้าติ๋มอร่อยกว่าหลังกินเสร็จแล้วจึงชวนกันไปกินของหวานต่อที่ ของหวานที่ตลาดต่อมานีบอกเพื่อนๆว่าขอแวะซื้อไข่ไก่4 ฟองและเนื้อไก่3 กิโลไปฝากแม่ถามว่ามานีไม่ชอบกินอะไร A ปลาร้า B เนื้อ
1 2 3เอาไม่นั่งโดนนะเอา ตอบว่าอะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวที่นั่งอ่ะฮะ
เนื้อเนื้อ
รู้เปล่าจริงเหรอ
เนื้อ
อ้าว
มันต้อง
โอเค
มันต้อง
โอเค คำตอบที่ถูกต้องนะฮะเด็กๆถูกต้องนะ คำถามเปียกคำถามเปียก
ข้อสุดท้ายพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราพร้อมมากเพราะเราไม่กลัวนะ <laughs> ถ้าเราเปียกเราจะลากคนอื่นด้วย มาข้อสุดท้ายนะในป่าแห่งหนึ่งมีเสือกวางจระเข้สิงโตนกและยีราฟกลางป่ามีหนองน้ำอยู่แห่งหนึ่งน้ำมีกินพอเฉพาะฤดูฝนแต่ถ้าฤดูหนาวสัตว์ต้องขึ้นไปกินน้ำที่น้ำตกที่อยู่ทางตะวันออกของหนองน้ำไม่ไกลจากน้ำตก <coughs> จะมีถ้ำอยู่ในถ้ำมี4อุโมงค์และแต่ละอุโมงค์พาออกไปทางไม่เหมือนกันแต่ถ้าออกอุโมงค์ที่4จะมาทิศใต้ที่มีแม่น้ำสัตว์ต่างๆจะสามารถดื่มน้ำได้ถามว่าหนองน้ำอยู่ทิศอะไรของน้ำตก A ตะวันออก B ตะวันตก
1 2 3 4 5เอาตอบเองกันหมดเลย
โอเค และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ทิศตะวันตก
ตอบบีเอาเอโดน
เอ้าทำไมไม่โดนพี่สกายอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะกับความบันเทิงของวันนี้ซึ่งคนดูอาจจะบันเทิงแต่เราไม่บันเทิงแล้ว
เรียกว่าสภาพค่ะ
ก็สภาพเราถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมไป follow IG ทุกคน
follow กันด้วยนะเอาไป